สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเดินเกมใน zata patch ปัจจุบันกับผม zata เมส้ม top ห้าของประเทศไทย จะเป็นยังไงเราไปรับชมรับฟังกันได้เลย เอาละครับ เข้าสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาครับ อย่างแรกเราจะอัพ skill สองแล้วเดินไปเลนกลาง ที่อัพ skill สองครับ เพราะว่ามันใช้ได้สองรอบนั่นแหละ เฮ้ยอเลเตอร์ว่ะ เฮ้ย ยากแล้ว ตอนแรกนึกว่ามูหลาดนะเนี่ย เป็น Toy Story อะอเลเตอร์ว่ะ โอ้แหลกเลย skin ใหม่ไม่เคยเห็น เพราะว่าไม่ใช่ main ไม่ใช่ main อเลเตอร์แต่มีแทบทุก skin นะยกเว้น skin นี้ เพราะว่าไม่ได้ซื้อไว้ เรามาดูกันว่าฟอร์เรนใครจะเก่งกว่านะ กด rank ไปแล้ว คือกดกดหลายตาแล้วแต่ว่าทีมมันไม่สมประกอบ ก็เลยกดตัวอื่นไปแบกให้ชนะ แล้วก็รีบๆจบ กว่าจะเจอทีมดีๆ ก็คือต้องมากดในโหมดธรรมดานะครับ อีกอย่างคืออันนี้ผมกดมากับเทนด้วย ฟาร์มเท่านี้พอถ้าอ้อย tag เราเรา tag อ้อยนะ แต่ว่าอ้อยไม่ tag เราไปเลน carry แล้วสวยครับ ตีเราโชว์โหดอย่างแรกเลย เพราะงั้นเรามาตีตัวนี้นะครับ carry มาช่วยตีก็ได้ carry ไม่ช่วยก็นะว่าตัดทรัพยากรเผื่อเขามาตี ต่อต่อก่อนนะต้นเกม เราเอา wave นี้ก็จะสี่พอดีเพราะว่าเวลเราสามครึ่ง ก่อนเวลสี่พยายามดูเวลด้วยอเลเตอร์เขาสี่ละไวกว่าผมอีก มันไปมันไปเพราะนั้นเราไปบนเลย ล่างฟอร์เรนมันตายละ เกมนี้ยากด้วยเจอเฟนิกซ์เปิด map เอามาเอามามาแรงมาแรงปึ๊กผมตายว่ะอ๋อดอเรียดอเรียนึกว่าเป็นพวกอ้อยโชว์แล้วอ่ะ ถ้าเขาเล่นกับพุ่มเราบินช้าๆ เราดูลายเดินเขาก่อน แต่ว่าถ้าเขาแบบว่า เป็นตัวพวก mobile เยอะๆ ก็บินเร็วไปเลย เฮ้ย เทนเทนถอยกันเคลียร์ creep ให้เขาเลยก็ได้ แล้วให้เขาค่อยมา tag เรา ถ้าเขาเป็นอ่ะ ตาย ตัวเรามาชนะฟอร์เรนอยู่แล้วเวลเวลแรกๆถ้าเขามีถ้าเขามีทอยเราถึงจะแพ้ ตรงนี้อาจจะมีอเลสเตอร์กับเฟนิกอยู่ก็ได้ เราเดินอ้อมนะครับ ไปถึงซาต้าเหรอ เฮ้ย ตายตายหมด ผมก็ตาย เอาอ้อยอ้อยอ้อยไม่อยู่ละโอเคน่าจะแรก แต่เราแค่คีปได้หมดเห็นปะ ถ้าเป็นคนอื่นเมื่อกี้ก็ก็ควรต้องเข้านะครับ ถ้าไม่เข้าก็เราอาจจะเสียอ้อยไปตัวหนึ่งฟรีๆเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
เราตีกลางก่อน ผมมากับน้องไงเลยมั่นใจ ตายตายเฟนิกซ์ตาย เอ้ยผมว่า ผมไปล่างช้าไปว่ะ
I've made it my lifetime pursuit to create a vivid and intriguing world.
เอ้ยแต่มาได้เฟนิกซ์นะ ฟอเรนมานะแสดงว่าไม่มีใครปิดไว้ละ เรามีแข่งนะครับเล่นได้เต็มที่ เกมนี้คือกะจะใช้แข่งหลบอเลสอย่างเดียว ฟอร์ฟอร์เขาอยู่ฟอร์เขาอยู่นะ เสี่ยงเสี่ยงสองพุ่มนี้เสี่ยงมาก เราเดินกดอย่างนี้ถ้าเขามาก็บินสวนเลย โอเคดี เราตีนกเปิด โพซิชันดีกว่า เฮ้ยคลิปตัวนี้เนี่ยเราคุณสองตานะเราเนี่ย
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน โจมตี
โหเล็งเล็ง stack ระเบิดโคตรสวยเลยเมื่อกี้ ซาต้ามันจะแรงจากตอนระเบิด stack นะครับหรือว่าตอนที่เราพุ่งไปแล้วแล้วมันแบบชน skill ตัวเอง เฟนิกซ์รู้นะ รอ skill รีเลย โอเค สอรอแล้วเราควรไปบนเพื่อไปรับให้ฟอร์เรนเพราะว่าอ้อยไปล่างแล้วไง แต่ถ้าไม่ทันก็เสียใจ ยอมรับครับแค่นั้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟอร์เรนไหวปะ
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
เฮ้ย มันทำทรงกว่าเพื่อน อยากให้ดอลเล่อยู่ทีมเรา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางกลางกลางเมื่อกี้เราเล่นสุดไม่ได้นะถ้าตามดอเรียไปอาจจะเสียกลางเลย ฟอร์ไปมีสิทธิ์ที่อเลสอาจจะ
โจมตี ฟลอเรนติโน
ตาย มันล็อกไปแล้วนะผมกดผลมีแข่งด้วยไงคือเนี่ยแหละคือข้อดีว่าทำไมต้องเอาแข่งมาโอ้โหก็ <laughs> นายวัน ช็อตนี้ไม่น่าเอาลงได้โดน ซาต้าเนี่ยคือตอนเดินโดน nerf มาผมก็ย้ำคำเดิมว่า ลด cooldown ผมไม่ติดอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว เฮ้ยของจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอึ้งแน่ๆ เปิดมาดีกีไปส้มเล่นโหมดธรรมดา <laughs> เอาล่ะก็เป็นไงบ้างเป็นเกมที่ค่อนข้างฮาเลย ได้ เอ็ม วี พี ด้วยตามสเต็ปว่ะน้องๆ โอ้ สุดยอดเลยครับ ก็เป็นไงบ้าง ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันคลิปหน้า และก่อนไปผมมีไฮไลท์เด็ดๆ อ่า เป็นเรื่องเล่าแล้วกันนะครับ เรื่องเล่า ใครอยากฟังก็ฟังได้ ใครไม่อยากฟังไม่เป็นไร นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่ก่อนหน้านี้คือโดนแย่ง mage ไง ดูดูจาก mage สาม ตอนแรกมันมี mage สี่เลย ผมกดลิเลียนาไปนะครับผม ก็คือจากที่เห็นเลยว่า ไอ้ตัวเนี้ย คอนสามเอ็ดดาวนะครับผม อดีต Supreme แล้วก็ดูจากทรงน่าจะปั๊ม rank ขึ้นมา คือเล่นเหมือนเหมือน rank บอลเลย ผมก็คอนคนเดียวในทีมนะที่เหลือนี่น่าจะพวกแบบ commander อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผม ก็เลยกดแวนไป เพราะว่าถ้ากดซาต้าไปดูทรงไม่น่าจะรอด แล้วก็แพ้ชัวร์ๆนะครับ แต่สุดท้ายก็คือกดแวนแล้วดันเลือกถูกตัว ชนะด้วยเกมนี้ดูจากสัญลักษณ์ข้างล่างครับ เลขห้าเห็นไหมฮะ mega kill ครับ โอ้เสียดายมากเกมนั้นไม่ได้อัดมา เพราะว่าเขาอิกกี้ปากแซบด้วยไง แล้วถามว่าผมเป็นคนเงียบๆไหม มันแน่นอน อารมณ์เหมือนนนทการดูอย่างนั้นอะมันก็เอาไว้รอรอรอวันที่ ผมชัวร์ๆว่าจะไม่โดน YouTube แบนจากอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมี My eSport <laughs> โอเค มี My eSport จริงๆ โอเค ก็เป็นไงกันบ้าง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ